ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับคุณศุภกร นุ่มน้อย
สวัสดีครับ มนุษย์นะครับเป็นสิ่งมหัศจรรย์ครับเพราะมนุษย์เนี่ย มีความฝันและสามารถทำความฝันให้เป็นความจริงได้ครับ วันนี้ครับตบมือได้ครับตบมือได้ที่นั่งอยู่วันนี้มีความฝันกันจริงไม่จริงครับ ตบมือตัวเองหน่อยครับ นะครับผมนะครับก็ศุภกร นุ่มน้อยครับผมเกิดในครอบครัวนะครับ ซึ่งเป็นครอบครัวข้าราชการทั้งคุณพ่อคุณแม่นะครับเป็นคนจังหวัด โคราชครับแต่ดูหน้าเนี่ยอาจจะออกมาจากจีนแดงนะครับ ก็มาจากโคราชนะครับแล้วก็ที่บ้านผมก็มีสไตล์ชีวิตเป็นราชการนะครับก็คือพอมีพอใช้นะครับแล้วก็เราก็อยู่บ้านเล็กๆหลังหนึ่งที่อบอุ่นนะครับ มีรถคันเก่าๆคันหนึ่งนะครับเป็นรถมือสอง ที่ เดี๋ยวก็เสียแล้วเสียอีกครับเสียแล้วเสียอีกซ่อมแล้วซ่อมอีกนะครับ น่าจะมีคนเคยเป็นแบบนี้บ้างนะครับ ผมก็ถามคุณแม่ครับว่า มาม้า เราจะมีโอกาสที่จะมีรถ คันใหม่ในบ้านเราสักคันบ้างไหมนะครับใครฝันมีรถคันใหม่บ้างครับวันนี้ โอ้ขอให้ได้ครับสาธุนะครับ ผมก็ฝันครับวันนั้นตอนเด็กๆว่าถ้าเรามีรถก็จะดีนะครับ ก็ถามแม่ครับแม่บอกว่า ก็ตั้งใจเรียนลูกจะได้มีงานที่ดีทำครับ จะได้มีรายได้สูงๆเคยได้ยินประโยคแบบนี้บ้างไหมครับ เคยนะครับแบบนี้ก็ ฟังมาครับก็มีความฝันว่าถ้าโตขึ้นเนี่ยอยากจะหาอะไรสักอย่างทำครับ ที่มีรายได้หกหลัก นะครับดีไหมครับหกหลักดีไหมครับ ดีนะครับผมก็ฝันเหมือนกันครับพอฝันแล้วก็ตั้งใจเรียนไปตามที่แม่ว่าแหละครับก็เรียนไปเรียนไปนะครับจนเรียนไปถึงมัธยมห้าครับก็มีโอกาสดีมากๆนะครับได้อ่านหนังสือเล่มหนึ่งครับชื่อว่า Rich Dad Poor Dad นะครับ แปลเป็นไทยว่าพ่อรวยสอนลูกเคยเห็นไหมครับ เคยเห็นนะครับจากการแนะนำของรุ่นพี่ที่โรงเรียนครับแล้ววันนี้โชคดีมากครับท่านอยู่ในห้องนี้ด้วยครับขอเสียงปรบมือให้พี่นกอนงศิริวานิชครับ พี่นกแนะนำให้อ่านหนังสือเล่มนี้นะครับผมก็แนะนำท่านให้กลับไปอ่านนะครับไปหาอ่าน อ่านเสร็จแล้วเนี่ยมันทำให้ผมเนี่ยเปลี่ยนความคิดครับ เปลี่ยนความคิดไปโดยสิ้นเชิงครับเปลี่ยนจากที่คิดว่าเราเนี่ยต้องเรียนเก่งๆเพื่อหางานทำครับ เปลี่ยนเป็นเราต้องเรียนเก่งเพื่อหาธุรกิจทำครับ มันจุดประกายให้ผมเนี่ยมีความคิดอยากมีธุรกิจเป็นของตัวเองครับ อยากจะสร้างทรัพย์สินครับเพื่อให้เกิดอิสรภาพทางด้านการเงินครับ วันนั้นพออ่านแล้วเนี่ยก็กลับไปคิดครับว่าที่บ้านเราเนี่ย ธุรกิจก็ไม่มีจริงไม่จริงครับ ไม่มีธุรกิจครับก็เลยคิดไม่ออกนะครับคิดไปคิดมาท่านว่าคิดออกไหม มีใครเป็นแบบผมบ้างครับคิดแล้วคิดไม่ออกว่าทำอะไรดี เยอะนะครับเราก็เลยกลับไปทำแบบเดิมๆก็คือผมก็เลยกลับไปทำแบบเดิมก็คือว่า ก็เรียนเก่งๆครับแล้วก็หางานดีๆทำนะครับตัดสินใจครับเลือกสอบเข้าคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ แล้วก็เลือกอาชีพนี้ตอนนั้นคิดง่ายๆครับ คิดแค่ว่าถ้าทำอาชีพนี้เนี่ยน่าจะตอบโจทย์ความฝันเราคือการมีรายได้หกหลัก นะครับ ก็เรียนไปครับเรียนไปเรียนไป จนไปถึงปีสองครับ เรียนปีสองอยู่นะครับก็มีโอกาสดีๆเข้ามาครับพี่ชายของผมเนี่ย ได้โทรเข้ามาเชิญชวนให้ผมนะครับรู้จักกับธุรกิจ Unilever นะครับขอเสียงปรบมือให้พี่ป๊อปวิวัฒน์กู้เกียรตินันท์ในที่นี้ด้วยครับ ท่านโทรมาเชิญผมก็มาใกล้ๆนะครับเกษตรมา เอส ซี บี ใกล้ไหมครับ ใกล้ก็เข้ามาครับเข้ามาเข้าคอร์สชื่อว่า เอฟ วัน ครับผมมานั่งเรียน เอฟ วัน เนี่ยนะครับครั้งแรก อยากจะบอกว่าออกมาเนี่ยผมรู้สึกว่ามันใช่เลยครับ คือมันใช่เลยเพราะว่าอ่านหนังสือมามันตรงกับที่หนังสือเขียนไว้เลยครับว่าธุรกิจนี้ตอบโจทย์ทุกอย่างในหนังสือเขียนไว้นะครับ แล้วสิ่งสำคัญก็คือว่า วันนั้นมาฟังเนี่ยนะครับมีประเด็นหนึ่งที่ผมชอบมากๆเลยนะครับคือโดยปกติเนี่ยผมมีชีวิตทางเลือกเดียวครับ ก็คือแบบที่หนึ่งครับ แบบที่หนึ่งเนี่ยคือผมเรียนหนังสือยี่สิบปีนะครับ แล้วผมก็คิดว่าผมต้องทำงานทำงานทำงานไปครับเก็บเงินเก็บเงินไปอีกสี่สิบปีครับ แล้วสุดท้าย ผมก็เอาเงินที่เก็บมาทั้งหมดสี่สิบปีเนี่ยนะครับตอนอายุเท่าไหร่ครับ หกสิบไปใช้ห้าปีกับชีวิตที่เหลือโรยแรงแล้วครับ นะครับ วันนั้น Unilever ทำให้ผมเห็นทางเลือกใหม่ครับคือชีวิตแบบที่สองครับ แบบที่สองพูดถึงว่าเรียนหนังสือยี่สิบปีครับแต่ผมสามารถทำธุรกิจนี้โดยใช้เวลาเพียงห้าปีครับร่วมกับ Unilever ครับ แล้วผมจะมีชีวิตอีกสี่สิบปีครับไปใช้ชีวิต วันนั้นฟังแล้ว ฟังแล้วอยากเลือกหนึ่งหรือสองครับ ผมก็เลือกสองครับท่านมันง่ายมากครับวันนั้นก็เลือกลงมานะครับจากห้อง เอฟ วัน ก็สมัครหกร้อยบาท ตอนนั้นถามว่าหกร้อยบาทเยอะไหม เยอะครับเพราะว่าเรียนอยู่ปีสองเองนะครับ แต่ตัดสินใจครับผมบอกได้เลยว่าการตัดสินใจครั้งนั้นนะครับเป็นการตัดสินใจที่ดีที่สุดในชีวิตผมครั้งหนึ่งเลยครับ นะครับ ก็ผมเนี่ยเป็นคนโชคดีเรื่องหนึ่งนะครับ คือผมเนี่ยไม่ปิดโอกาสตัวเองครับ แล้วผมคิดเสมอว่า ใครปิดโอกาสผมนะครับ ไม่แย่เท่าผมปิดโอกาสตัวเองครับ ก็เลยเปิดใจครับเพราะว่าผมเข้ามาแบบ เรียนวิศวะถ้าว่าเหมาะกับธุรกิจนี้ไหม ไม่เหมาะนะครับคือหน้าตาก็ไม่เหมาะ เป็นผู้ชายด้วยหลายๆอย่างนะครับตอนนั้นก็คิดว่าเราเนี่ยไม่เหมาะเลย แต่เราก็เปิดโอกาสให้ตัวเองครับเข้ามาเรียนรู้ตามระบบที่บริษัทและ upline set เอาไว้นะครับผมก็ดำเนินก้าวไปก้าวไปครับท่านเชื่อไหมครับผ่านไปสองปีครับสิ่งที่ค้นพบคือว่าตอนผมอยู่ปีสี่เนี่ยนะ รายได้ผมจากธุรกิจเนี่ยท่านคิดดูครับมากกว่าเงินเดือนสตาร์ทเกือบสองเท่าครับ เอาตบมือได้ครับ มันทำให้ผมรู้สึกว่าโอ้โหธุรกิจนี้ ดีหรือดีมากครับ ดีมากๆเลยครับตอนนั้นใจครับมันไม่อยู่กับงานแล้วครับ มันอยู่กับ Unilever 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 ครับคือฝันว่าทำธุรกิจเนี้ยแต่ถามว่าตอนนั้น ลังเลไหม ต้องลังเลครับเพราะอายุตอนนั้นแค่ยี่สิบสามเองนะครับลังเลครับเพื่อนถามว่า เราไม่เสียดายเหรอที่เรียนมาตั้งสี่ปีอะ วิชาที่เรียนมา คิดไปคิดมาคิดไปคิดมาเสียดายครับแต่เสียดายโอกาสและชีวิตที่เหลืออยู่มากกว่าครับวันนั้น พอคิดได้นะครับเลยตัดสินใจครับตัดสินใจบอกตัวเองว่างานประจำกับผมเนี่ยชาตินี้ไม่ต้องเจอกันอีกแล้วครับ เอาตบมือได้ครับ นะครับ ก็ทำธุรกิจมาเรื่อยๆนะครับสิ่งที่ผมเห็นและมีคุณค่ามากๆเลยนะครับในธุรกิจ Unilever นะครับ ผมเห็นเรื่องนึงคือเรื่องของการส่งเป็นมรดกนะครับ ถ้าผมเลือกชีวิตแบบที่หนึ่ง ไม่ใช่วิศวะตอบโจทย์ไม่ได้นะครับ หรือการเป็นวิศวกรไม่ดีนะครับ แต่มีข้อจำกัดบางอย่างครับ ถ้าผมทำงานเป็นวิศวกรไปถึงจุดหนึ่งมีรายได้เยอะเท่าไหร่นะครับ ตำแหน่งสูงแค่ไหน ผมสามารถส่งมันเป็นมรดกให้กับลูกผมได้ไหมครับ ไม่ได้ครับให้ตายก็ไม่ได้ครับแต่ธุรกิจ Unilever ครับพิสูจน์แล้วครับว่าธุรกิจนี้ถ้าผมทำไปอ่ะผมสามารถส่งต่อให้กับทายาทผมได้ครับ โดยเรามีตัวอย่างเห็นชัดๆครับจากครอบครัวอุเทนรัตน์นะครับขอเสียงปรบมือให้ครอบครัวอุเทนรัตน์ได้ไหมครับ ท่านคิดว่าครอบครัวนี้โชคดีไหมครับ โชคดีไหมครับ โชคดีนะครับวันนี้ในฮอลล์นี้นะครับใครมีฐานะเป็นพ่อแม่บ้างครับ ใครเป็นลูกบ้างครับ ผมอยากจะบอกว่า พ่อแม่คนไหนทำ Unilever ลูกโชคดีครับ ลูกคนไหนทำ Unilever พ่อแม่โชคดีครับ แล้วผมโชคดีเรื่องอะไรบ้างมาดูกันครับเรื่องแรกเลยครับ ผลิตภัณฑ์ aviance เนี่ยสตาร์ฟหน้าผมไว้สิบปีแล้วครับ ดีไม่ดีครับอย่างนี้ อยากจะบอกว่าผลิตภัณฑ์มันเจ๋งมากๆเลยครับ aviance สุดยอดครับวันนั้นไปบริจาคเลือดครับ พยาบาลถามว่าวันนี้ไม่มีเรียนเหรอหนู เอาตบให้ aviance หน่อยครับ แล้วก็สิ่งที่มันเป็นความฝันของผมนะครับที่เคยถามแม่ไว้เนี่ย วันนี้ก็ฝันว่าอยากจะมีรถสักคันดีๆขับนะครับ ก็ไม่น่าเชื่อครับผมอายุยี่สิบเก้าปีครับวันนี้ ปีที่แล้วครับไปถอย บี เอ็ม ดับเบิลยู ห้าสองศูนย์ ดี มาหนึ่งคันครับ อยากบอกว่าขับดีมากๆถ้ามีโอกาสลองมาขอผมลองได้นะครับ <laughs> นะครับ นะครับโอเควันนี้ ธุรกิจนี้นะครับทำให้ผมเป็นคนโชคดีคนหนึ่งนะครับ วันนี้ผมมีรายได้ต่อเดือนเนี่ยหกหลักขึ้นไปนะครับอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ มีรายได้ที่มากกว่าเพื่อนรุ่นเดียวกันเนี่ย สามถึงสี่ เท่านะครับ แต่สิ่งสำคัญเนี่ยมันได้มากกว่าเงินครับธุรกิจนี้ ผมยังได้ไลฟ์สไตล์นะครับ การออกแบบชีวิตของตัวเองการเลือกที่ใช้ชีวิตของตัวเองครับ ผมไม่ต้องตื่นแต่เช้าครับเพื่อไปเจอรถติดนะครับหรือไม่ต้องไปเจอโรคที่เขาเรียกว่าคิดถึงวันศุกร์เบื่อวันจันทร์ นะครับที่หัวเราะนี่คือโดนใช่ไหมครับ ผมเลือกชีวิตตัวเองได้ครับทุกเช้าผมก็จะใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับออกกำลังกายที่สระว่ายน้ำส่วนตัวลองดูนะครับ ดีไหมครับแบบนี้ เหมือนส่วนตัวครับแต่เป็นของส่วนรวมนะครับ <laughs> แต่ว่าไปตอนที่เขาไม่ไปกันไง ดีไหมครับธุรกิจนี้ตอบโจทย์เรื่องไลฟ์สไตล์จริงๆครับทำให้เรามีไลฟ์สไตล์ที่แตกต่างจากคนอื่นไปนะครับ วันนี้ผมบอกได้เลยครับว่า Unilever เป็นธุรกิจที่ตอบโจทย์เรื่องชีวิตอิสระจริงๆครับ สิ่งที่ผมชอบมากๆเลยนะครับคือธุรกิจนี้ผมยังสามารถส่งมอบโอกาสที่ผมได้รับมานะครับไปต่อให้คนอื่นนะครับผมส่งมอบให้หลายๆคนที่อยู่รอบๆข้างนะครับแล้วทำให้พวกเขามีชีวิตที่ดีขึ้นดีขึ้นและ ดีขึ้นนะครับ มีทีมงานหลายคนมากขึ้นครับผมรู้สึกว่าผมมีครอบครัวที่ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะครับแล้ววันนี้ขอเสียงปรบมือให้กับทีมงานที่น่ารักผมด้วยครับ ความฝันของผมนะครับตั้งแต่เด็กจนถึงตอนนี้นะครับเริ่มเป็นจริงขึ้นมาเรื่อยๆครับ อยากจะบอกว่าการเดินตามหาความฝันหรือเดินตามทางเพื่อไปหาความฝันเนี่ยนะครับ นอกจากจะมีโอกาสที่ยิ่งใหญ่กับ Unilever แล้วนะครับ ยังต้องมีกลุ่มบุคคลที่สำคัญมากๆเลยนะครับ ที่คอยชี้แนะแนวทางนะครับสอนวิชาความรู้นะครับและเป็นกำลังใจเป็นจุดยืนให้ผมด้วยครับขอบคุณจริงๆครับวันนี้ขอบคุณโค้ชนะครับขอบคุณพี่หน่อยกาญจนาครุวันครับขอบคุณพี่ตี้นภัสสรจันทร์พริรวีครับและขอบคุณพี่ป้อมชุมพลเหลือมาเจอครับ นะครับ วันนี้ครับผมอยากจะบอกว่า ศักยภาพของคนนะครับ ถ้าขาดโอกาสก็สูญเปล่าครับ ผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่มีโอกาสในธุรกิจนี้นะครับเลยทำให้ผมมีความฝันและทำความฝันจนสำเร็จนะครับ วันนี้ครับเราเกิดมาแค่ครั้งเดียวกี่ครั้งครับ กี่ครั้งนะครับ ใช้ชีวิตให้สุดๆไปเลยครับวันนี้แน่นอนครับเราอาจจะเลือกเกิดไม่ได้ครับ แต่ผมเลือกที่จะเป็นได้ครับเลือกที่จะฝันได้ครับเลือกที่จะมีอิสรภาพได้ครับวันนี้โอกาสอยู่ในมือท่านถ้าผมทำได้คุณก็ทำได้ผมทำได้คุณก็ ผมทำได้คุณก็ แล้วพบกันที่อิสรภาพสวัสดีครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณศุภกร นุ่มน้อยสักครั้งค่ะ ใครปิด